Liverpool ขึ้นแท่นเต็งจ๋าจะซิลเรโตซานเชสอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ คล็อปแย้ม Liverpool ยังเล็งเสริมทัพตลาดซัมเมอร์นี้ภายใต้เงื่อนไขอยู่นะ Liverpool มาสองแมนซิตี้มาสี่รวมทีมแข้งอังกฤษรับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขึ้นแท่นกลายเป็นทีมเต็งจะคว้าตัวเรโตซานเชสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสจากทางเรลมาเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางมุนโด เดปอร์ติโบสื่อในสเปนเมื่อทางบาร์เซโลนานั้นประสบปัญหาเพดานค่าเหนื่อยของแข้งในทีมชุดใหญ่ โดยสื่อและสำนักคาดการณ์กันว่าจอมทัพวัยสามปีรายนี้จะบอกลาเร็วในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเป็นคีย์แมนพาทีมซิลแชมป์ลีกเอิงเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็ตามทีจากปัญหาทางการเงินของสโมสร โดยสื่อแดงกระทิงดูดนั้นได้ชี้มาว่าเรลนั้นตั้งราคาขายเรโตซานเชสเอาไว้ที่มูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์โดยทางหงแดงเป็นทีมเต็งจะคว้าตัวเขาคนนี้ไปร่วมทัพจากการที่ทัพอาซูกาน่านั้นซึ่งเคยแสดงความสนใจในแข้งโปรตุเกสรายนี้ยังไม่อาจจะแก้ไขปัญหาทางการเงินของพวกเขาได้ในเวลานี้ ทางนี้ทางเรดแม็กชีนเพิ่งจะเสียจินนี่ไวดุมให้กับทางเปเชแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดการณ์กันว่าพวกเขายังคงอยู่ในตลาดนักเตะควานหาตัวแทนของมิดฟิลด์ชาวดัตช์รายนี้โดยก่อนหน้านี้ทีมของทางเจเกนคล็อปตกเป็นข่าวหนาหูกับทางซาอูยิเกสมิดฟิลด์วัยหกปีจากทางอาร์เอตโกมาดริดแต่จนถึงตอนนี้เวลานี้ดีลดังกล่าวนั้นยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือทางสโมสร Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกย้ำมาว่าทีมของเขานั้นยังวางแผนที่จะคว้าตัวผู้เล่นเสริมทัพเพิ่มเติมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้เงื่อนไขบางประการซึ่งทางหงแดงเพิ่งจะปิดดีลคว้าแข้งบิ๊กเนมเสริมทัพได้เพียงแค่หนึ่งรายนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แก่ทางอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กวัยสองปีทีมชาติฝรั่งเศสจากทางแอร์แบร์เลซิกท่ามกลางความกังวลใจว่าพวกเขานั้นอาจจะไม่สามารถไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือ chelsea ได้ทันจากการที่สองคู่แข่งบิ๊กทีมหัวตารางคะแนนทุ่มทุนมหาศาลคว้าตัวนักเตะรายนี้อย่างทางโรเมลูลูกากูและก็แจ็คกิริชตามลำดับนั่นเอง โดยครอปนั้นได้แย้มกับทาง ที วี ทู นะฮะสื่อในนอร์เวย์มาว่าเรดแม็กชีนั้นอาจจะเดินหน้าคว้าแข้งเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข้อแม้มาว่าทีมอาจจะต้องปล่อยตัวผู้เล่นบางรายในทีมชุดใหญ่ออกไปเสียก่อนโดยเขาได้บอกว่ามันยังคงเป็นซัมเมอร์และก็ตลาดซื้อขายนักเตะยังเปิดอยู่ครับเริ่มต้นกล่าวทุกคนจึงคาดหวังให้เรานั้นเซ็นสัญญาคว้าแข้งใหม่มาเสริมทัพคอยดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไรกันต่อไป หากลองไล่ชื่อนักเตะในทีมของเราตอนนี้แล้ว ผมถามหน่อยนะว่าคุณต้องการให้เรานั้นเซ็นฟูลแบ็กเพิ่มหรือไม่ หรือผู้รักษาประตูคนใหม่หรือไม่ เรามีนักเตะที่ดี ตำแหน่งเหล่านั้นก็มีอยู่แล้ว ในแผงมิดฟิลด์เรามีนักเตะมากประสบการณ์อย่างทางติโก้ ฟามินโญ เฮนเดอร์สัน ออกเล็กแชมเบอร์เลน และก็นาบีเกตานอกจากนั้นยังมีดาวรุ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างทางฮาวิเอเรียส และก็เคอร์ติสโจน ส่วนแดนหน้านั้นเรามีซาดิโอมาเน่ โรเบโตฟิมิโน Mohamed Salah ดิโก้โชตา เชดันชากิรี ทาคุมิ มินามิโนะ และก็ดิว็อกโอริกี โดยแน่นอนว่าผมนั้นอาจจะลืมเอ่ยชื่อใครไปบ้าง แต่หากคุณต้องการซื้อนักเตะมาร่วมทีมแล้วก็เราต้องใช้เงินจำนวนมากเลยนะ เราไม่ได้มีเหลือเฟือขนาดนั้น เพราะเหล่านักเตะที่ผมเอ่ยไปทั้งหมดนั้นยังอยู่กับเราที่นี่ ซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำ ภายใต้ความเป็นไปได้ เราไม่ได้ต้องการนักเตะเพิ่มเติม หากมีอะไรเกิดขึ้นในทางหนึ่งก็แน่นอนว่าอีกทางหนึ่งก็จะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอีกด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่สมเหตุสมผลที่เราจะซื้อแข้งคนนี้มาเพิ่มเติมนะ เปิดทีมรวม สิบเอ็ด นักเตะอังกฤษในแต่ละตำแหน่งที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุด โดยแมนซิตี้ติดโผสี่ราย ตามมาด้วย Liverpool และก็แมนยู สอง คนเท่านั้น ซึ่งแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดนั้น จับทางจอห์นสโตน เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ ต่อสัญญาออกไปถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ อย่างเป็นทางการแล้ว โดยประกันหลังวัชปีรายนี้จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ละประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท ส่งผลให้เป็นกองหลังชาวเมืองผู้ดี ที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดทันที สำหรับนักเตะอังกฤษที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุด หากแยกเป็นแต่ละตำแหน่งนั้น ทั้ง สิบเอ็ด คนก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดจากทางเอเวอร์ตัน เอาไป หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แบ็คขวาก็จะเป็นไคล์ วอลเกอร์จากทางแมนซิตี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นจอห์นสโตนจากแมนซิตี้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จากทางแมนยู จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายจากทางเบนซิเวล จาก chelsea อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ต่อมากองกลางก็จะเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันจากทาง Liverpool อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และต่อมาเป็นกองกลางเจมิเนอร์นะผมจากทาง Liverpool หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และก็แจ็คกิริชจากทางแมนซิตี้ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ต่อมาปีกขวาจะเป็นเจดอนซันโชของทางแมนยู สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ กองหน้าก็จะเป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ และปีกซ้ายก็จะเป็นบราฮิมสเตอร์ลิงจากทางแมนซิตี้ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว สตีเฟน วอนน็อกอดีตแบ็กซ้ายทาง Liverpool ถือโอกาสในการพูดถึงอิทธิพลในทางบวกต่อทีมของทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมหงส์แดง Liverpool พร้อมพาดพิงไปถึงรอยคีนอดีตดังแข้งดังที่วิจารณ์เรื่องการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนหน้านี้กันอีกด้วยนะ ซึ่งทางเฮนโดนั้นกลับมาลงเล่นให้กับทาง Liverpool ได้อีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะอาโอซาซูน่าเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นนัดแรกนับตั้งแต่ที่เขาได้รับการบาดเจ็บไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งท่ามกลางการต้อนรับอย่างกึกก้องจากเหล่าเดอะค็อปในแอนฟิลด์โดยทางรอยคีนนั้นเคยพูดถึงการไปเล่นในศึกยูโรของแฮนเดอร์สันคนนี้เขาพูดถึงกลไพ่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเขาไปอยู่ที่นั่นในยุโรปรอบสุดท้ายเพราะเขาคือผู้นำเขาเป็นคนที่ต้องการจะเห็นทีมประสบความสำเร็จเขาเข้าใจบทบาทของตนเองว่าต้องทำอะไรบ้างเมื่ออยู่กับทีมผมได้ดูเกมในยุโรปนะแกเรต เซาเกตนั้นเลือกแฮนเดอร์สันลงสนามเพราะเขารู้ถึงศักยภาพของเขามาว่าสามารถช่วยทำให้เกมในสนามไหลลื่นและเขานั้นก็มีอิทธิพลกับเกมมากมายจริงเลยนะ เลอกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสและก็ดิอาร์เดนติกสื่อดังของอังกฤษนะฮะตีข่าวว่าหงแดง Liverpool ใกล้จะเสียชดันชากิรีปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และก็นาธาเนียลฟิลิปกองหลังชาวอังกฤษออกจากทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เต็มที่แล้ว สำหรับทางชาคิรีนั้นหาโอกาสสอดแทรกเป็นตัวจริงได้ยากกับทาง Liverpool ภายใต้การกุมทีมของทางเจเกนคล็อปที่มักจะเลือกใช้งานซาดิโอมาเน่ Mohamed Salah โรเบโตฟิมิโนและก็ดิโก้โชต้าในแผงแนวรุกส่วนทางฟิลิปนั้นก็อนาคตเริ่มสั่นคลอนหลังจากที่ทางหงแดงคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสมาจากทางแอร์แบร์ไลซิก ทางนี้รายงานล่าสุดจากสื่อแดนน้ำหอมระบุได้เลยว่าโอลิมปิกลียงเริ่มเดินหน้าในการคว้าตัวเชกิลี่คนนี้ไปจาก Liverpool แล้วโดยอยู่ในระหว่างการตกลงเรื่องค่าตัวที่ทางหงแดงต้องการที่ สิบสอง ล้านปอนด์ถึงจะยอมปล่อยตัวเขาคนนี้ออกจากทีมไป ในขณะที่ทาง The Atlantic นั้นระบุเลยว่าฟิลิปนั้นกำลังเนื้อหอมและถูกทาบทามจากสองทีมร่วมศึกฟุตบอลอังกฤษอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ทางเบอร์ลี่นั่นครับ โจโกเมสกองหลังชาวอังกฤษของทางหงแดง Liverpool ยินดีกับการได้ลงสนามที่แอนฟิลด์กันอีกครั้งแถมยังมีแฟนมาสร้างบรรยากาศให้พิเศษมากขึ้นอีกด้วยในเกมอุ่นเครื่องกับทางโอซาซูน่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดย Liverpool นั้นอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับทางโอซาซูน่าท่ามกลางแฟนหนาแน่นในแอนฟิลด์รวมกว่า สี่หมื่น คนที่เข้ามาเชียร์ทีมรักของตนโดยผลการจบลงด้วยชัยชนะของหงแดงเหนือคู่แข่งจากสเปนไปสามต่อหนึ่งโดยเขาได้บอกว่าผมชอบมันมากเลยนะและผมไม่อยากจะอิ่มเอมกับมันมากมายนัก แต่ผมเข้าใจมาว่ามันดีแค่ไหนที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลอย่างนี้วันนี้บรรยากาศที่พิเศษมากมายอีกครั้งโกเมสกลับมาลงสนามในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกตั้งแต่พฤศจิกายนปีก่อนแล้ว แล้วโชคดีนะที่ได้รับกำลังใจจากแฟนๆที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่พิเศษได้อย่างนี้ นั่นว่ามันช่างเป็นเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่ผมสนุกสนานไปกับมันอย่างแน่นอนครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ